สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลโชค แปดเก้า ครับ วันนี้ก็ผมก็ มา หาพ่อค่ำ แห่งบ้านหนองบัวบานครับ เพิ่นเคยฝันแม่นครับ ถูกเลขมาแล้วติดต่อกันด้วยความฝันครับเชิญชมคลิปได้แล้วครับ
ผัวกับเมียกับลูก หิวมาเอาเอาอันไก่ถือบ่วงเจ้าว่าซั่น
อืม
หิวข้อต้นต้นมาบ่ตายดิไก่บ่ตาย
บ่ไก่น่ะ
เออไก่บ่ตาย
ไก่ก็เป็นเก้า
แม่นบ่
ฝันแต่มื้อใดครับตาค้ำ
เอ้ยแต่โดดได้พุ่นน่ะมือรุ่นเอายามาหั่นล่ะ
โอ้บ่
อืม
ห้วย ความหมายบ่ฝันต่องวดพุ่นบ่
ต่องวดอยู่บ่
จังว่าเด้อบัดนี้
สุดมึงเอายามาหั่นไหม
จักข่อยก็ลืมตัวมันโดนหลาย
<laughs>
อืม
บาดนี้
บัด
เอาเอาเอารถไก่ถือบ่วงเจ้าสั่นก็ได้เอาน้ำเขา
ครับ
แต่ว่าไก่ เขาหิวมากสิหิวมาแบบนี้แหละ เอาต้นต้นมาไก่ดินเน่าเน่าอยู่
อืม
โอ้ไก่ถือกบ่วงไก่นี่ไก่ป่าบ่
ไก่บ่ตายอืม ไก่ป่ามันไก่บ้านดิ
โอ้ไก่ป่า
อืม
ไก่ก็เป็นเก้า
แม่นบ่
เออ
แปดเก้าบ่
เออ
เนาะไก่ปลา
ไก่ป่าไก่ป่าป่าก็เป็นแปดบ่หลายอย่าไปตีป่านำต่อตีเอาเป็นบ่วงนี่นะ
ไก่ป่าเออ เอา <laughs>
ตีบ่วงบ่วงเป็นศูนย์นี่
แม่นบ่
เออก็เป็นไก่ก็เป็นเก้าเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
อืม
กองกอเฮานี่ล่ะ
เออ อ่า
ครับบ่วงก็เป็นบ่วงก้อมกอบ่
กองกอ อืม เด้อ
อืม
โอ้ยมันคือเลขบ่ทันได้มันคือสิฝัน
สิตีเป็นตัวใดบัดตาเนี่ย
โอ้ยจักเว้ย คือว่าเลขบ่ทันได้ก็มีตัวตีว่าซั่นดอก
ว่าเพิ่นผมตีนี่ผมตีเป็นเก้าศูนย์ศูนย์เก้าแต่เก้ากันกันไก่นี่มันเป็นเก้าแล้วที่ไก่
อืม
อ่าแต่ว่าบ่วงนี่จังไดก็เป็นศูนย์
แม่นบ่
ครับ แต่อันนี้ก็อ่า
บ่วงก้อมกอเฮานี่ล่ะ
ครับผม แต่ว่าแล้วแต่ว่าผู้ แล้วแต่ลัทธิไผมันดอกว่าอันนี้เนาะผู้ใดสิฝัน
อืมอืม บาดนี้ขึ้นรุ่นมาอีก
เลขใดเป็นจังได
ขึ้นรุ่นมาอีกฝันว่า ไปตึกป่า ป่าเขาเผาแหดีอยู่
อืม
ได้อยู่ตึกป่านี่ วานโลกมาได้ก็ถือว่านั่นแหละ
ครับ โอ
อื้ม
กูสิเอาใส่หลุมคักๆก็นะว่าซั่น มัน มีหัวต่ออยู่ในน้ำหัวต่อเว้นสิวานเว้นหัวต่อ มันแม่นหูเมียซะ
อืมท่านในวานจ้อย
วานอยู่
วานอยู่
วานหลายบาทอยู่แต่ว่าสิไปว่านอันข้างต่อ ต่อในน้ำกูสิวานมันกันนะว่าซั่นมันสิบ่
โอ้
จับกุมอยู่หั่นบ่ว่าซั่น
ปลาน่ะที่
เออบ่ทันได้วานน่ะมันหูเมีย
โอ้
เท่านั้นล่ะว่า
วานแหว่ะที่
อืม เขาเผาดีอยู่ดอกปลานะ
อืมอืม
แต่ว่า บนมันจังหันป้อนได้วาน
วางข้างต่อหั่น
เออป่ามันอยู่หันละว่าซั่น
โอ้แต่ว่าในในฝันได้บ่ที่นี่ปลา
ได้ป่าน่ะได้ถืออยู่เขาเฝ้าเหียเขาลากอยู่
อืมขาลากเขาเผาแห
เออ
อ้าวแปลว่าได้ปลาบ่เจ้าสิได้โชคได้ลาภจะบ่งวดสิมานี่
จัง จังว่านี่แหละ
เนาะ
มันไม่ได้เนี่ย
อืม
ว่างานถือสองพันเหลืออยู่เจ็ดร้อยสี่สิบบาท
บ่
ค่านี้โอ้ยสอดสาดได้ว่าซั่น
อืมเซาไปนั่นล่ะบ่เซาลงไปเกาะล่ะบ่ได้เลขทั้งเกาะบ่
มัน บ่บ่โอ้แต่ว่าเมื่อคืนฝันเกี่ยวอยู่
เจ้
มันว่าจังไดเนาะบ้านนี้เนาะ
ฝันเกี่ยวเกาะนี่
อืม
เกาะแก้วนครนี่บ่
ฝัน ฝันเห็นต้นน้ำหนามนี่เกิดอย่างเต็มที่เลยบ่อยู่หั่น
บ่ได้ฝันยาก
บ่บ่
บ่ได้ฝันยาก ฝันเห็นเห็นขอนบ่ขอนใหญ่บ่อยู่หั่น อยู่เทิงกอหั่นอยู่ข้างกบแถวกอไผ่หั่นน่ะ
โอ้
มันก็คิดพ้อตัว
มันมีขอนอีหลีบ่หั่นนี่อยู่หั่น
ใช่
อยู่อยู่เกาะน่ะเรื่องจริงแล้วน่ะมันมีเกาะอีหลีบ่
บ่ บ่มี
โอ้แต่ว่าใน
อืม
มี
เห็นแต่ในฝัน
มีแต่อยู่ในน้ำล่ะ
โอ้
ขอนบักใหญ่ว่าซั่นคืนเลื่อนอยู่ อ่ะขอนมาแต่ไสอยู่นี่ว่าซั่น ฝัน เกี่ยวอยู่เมื่อคืนนี่ หมู่เมียขึ้นมาว่ากูบ่ลงไปบ่ว่าซั่นเดียว
อืม บ่ได้ลงไปโดนแล้วบ่
จักสิ โอ้ยจักสองอาทิตย์ดอก
ครับ
จักสิลงไปเฮ็ดหยังไว้บ่มีแนวเฮ็ดแหม
ต้นน้ำบ่เกิดหลายปานนั้นบ่อยู่หั่น
เบิดพอมัน
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้เราค่อยสิไอ้เอาออกได้บัดนี้
คันบ่เอายาฆ่าบ่ได้ดอก
มันจะขยาขาต้นน้ำมันบ่มีเดะ
เอ้ายาอันเขาฆ่าหญ้ามันตาย
ตายอยู่บ่เออคันคันตายไคอยู่บัดนี้ตายฮอดเข้าพู้นแหล้วเหลียวเบิ่ง
ตายเสร็จ มันเขามันก็โอ้ยเกิดมาโลกโตเต็งกันฟองน้ำบ่มีเนาะ
โอ้
เกิดแต่บ่เฮายามลงตม
ครับผม
ซุมนั้นบ่เกิด
ซุมบ่อยู่ในตมบ่เกิดเลย
หืมขาวออกลากคือเก่านั่นแหละ
อืมๆๆๆแต่ว่า
น้ำบ่ น้ำบ่มีก็บอกวานไว้ไว้แล้วก็ได้
ครับผม <laughs>
วานโลดวันเอ้ยจะได้สิไปเกิดเนาะ
อืม
เอามันมีแต่ต้นน้ำขึ้นมาเต็มเลยดิ
ต้นน้ำต้นที่อ้น
ปาด้
โอ
โอ้ต้นน้ำใหญ่ๆน่ะ
แต่ว่าบัดนี้มาคิดสรุปแล้วเนาะมาคิดสรุปแล้วอ่าเว้าเพิ่นฝันฝันอยู่ฝันเกี่ยวนี่ก็คือเห็นขอนอยู่เกาะ
อืม เอออยู่โน่นน่ะบ่อนเฮาเศร้าน่ะ
อยู่อยู่เกาะแก้วนครนี่
บ่อนเฮาอยู่น่ะบ่อน
อืม
โอ้ขอนว่างคูรูละที่อยู่หั่น
เฮาเศร้าน่ะ เออขอนยาวแหม
บ่
ฝัน
ขอนมีปานพุ่น ขอนใหญ่
อืม
มัน สิเกี่ยวแก่อันใดว่า
เดี๋ยวให้รถผ่านก่อน
ครับ
จะฝันว่ากูบ่ ลงไปบ่มันมาฝันเกี่ยวนี่ก็ หลัง วันนั้นกินสัก
มองน่าสนใจนี่ก็คือไก่นี่ล่ะไก่กระติดบ่วงนี่ล่ะเดี๋ยวนี้
นี่แล้วจักสิ
มันมันสิเป็นเลขสิเป็นเลขอยู่นี่
บ่ บ่บ่บ่เป็นนะคิดว่า
คือโอ้บ่คิดว่าสิเป็นเลข
บ่คิดว่าคิดว่าสิได้เรียกเท่านั้นเดียวนี้
โอ้คิดว่าสิได้เลข
อืม
เออแต่ว่าบ่
เลขสิได้มาแต่ไสบัดนี้นี่
มันก็สิได้อยู่นะชั่วสิฮอดมือมันออก
โอ้ก็คิดว่าสิมาฝันซ้ำอีกอยู่
เออ
ก็เลยสิได้เป็นตัวเลขตัวเบอร์อยู่ว่าซั่นติ
คิดว่าอยู่อืม อย่างนึงก็นี่ละหลังวันศีลนี่แหละ
โอ
มือหลังมื้อ เที่ยงนี่แหละ
เมื่อใดวันศีลเนาะพ่อ
วันที่ หก วันนี้ก็
วันที่ยี่สิบหก
อืม
อืม
วันที่ยี่สิบหก
อืม
วันศีล
ที่ยี่สิบหก
ก็เหลืออีกอยู่สองมื้อ
สองหมื่นตัว
สองหมื่นหรือบ่
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
สองมื้อตอนมื้อนี้ยี่สิบสี่เด้อีพ่อเอ้ย
โอ้
ยี่สิบหก ก็ต้องฝันแล้ว
มื้ออื่นก็ยี่สิบห้ามื้อฮื้อก็ยี่สิบหกก็ฝันทนตัวบัด
มือมืออื่นยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเนาะมื้อนี้ยี่สิบสาม
นึกว่า
แต่ว่าโดยส่วนมากคันฝันก็ฝันวันศีลล่ะติ
อืม
เออกำลังพันกินกับฝันหานั่น
เออ
อืม แต่ว่าคันได้ฝันวันศีลมันค่อยแม่นซะบ่
อืม
อืม
เอา
เบิ่งมันสิเป็นจังไดมันสิเข้าบ่ คิดว่าเข้าเลขจักสิแม่นตัวใดบ่บ่ทันได้อยู่
งวดนี้น่ะ
เออ
คิดว่าเข้า
เข้าแน่นอนแหละคัน
อืม
ก็
ฝันแบบ
ก็เอาเรียกเจ้าของนี่แหละว่าติ
ก็จังว่าเออเรียกเจ้าของนี่ล่ะ
แต่ว่าเขาโอ
อื้
ผู้ฝันแม่นผู้หนึ่งตัวสั่นน่ะบ่ธรรมดา
ม
ห้วยคัน
เอา
เด้นี่
ว่าเข้าว่าเข้าดิ
เนาะไว้คันเราได้
เต้
ว่าเข้าคือเข้าที่เลข
โอ้
คันว่าบ่เข้าว่าซั่นก็บ่เข้าโลด
ตาคำตาคำฝันแม่นนี่บ่ <laughs> เอา
<laughs> อัน
สิได้ตั้งชื่อให้
สุดอยู่วัดเนาะเลขเขาเจ้ามาอยู่แถวนาค
ครับ
ห้าแปดนั่นบ่
ครับ
บ้านนี้ มา ใกล้มือวันศีลมาฝัน
อืม
ฝันว่าถือขันหาขันแปดขึ้นไปในจิมพุ่น
อ
ขึ้นืไป
ม
มีพระผู้หนึ่งองค์หนึ่งอยู่หัน
อืม
มึงมาอยู่หยังนี่พระนี่ว่าซั่นมึงรู้จักกูบ่ซั่นศูนย์
อืมอืม
ขันหาขันแปดเฮียซะ
โอ้
ได้ไปหา พวกกัน นี่หยังกันล่ะ อาจารย์สามารถกับ นี่หยัง พวกกับเมียนไหม
โอ้
ว่างเลยก็กับพูดน้อยๆ
โอ้โอ้โอ้
อืม
บ่มีเอียดดิ
ฮะ
อืม
มันเอียดอัน
ได้นั่น
โอ้สามคนที่มานำกัน
โอ
เออ
้ครับครับ
โอ้ครับครับครับ
ชื่อ
เอาเอา
รู้จักแล้ว
ว่างเลยก็
โอเคเอา
เออเออจักแต่ว่า
บ่เป็นหยังดอกเอา
บัดนี้ไปไปเว้าอีหยังสู่ฟังที่นี่
ว่าเจอฟังว่าฝันว่าตาว่าซั่นโอ้ยฝันเมื่อคืนฝันว่าขันแปดกับขันหาซะเรียกบ่เขาแล้วแขวหน้าก็ซั่น
อืม โอ้
มันก็บ่เขาอีดี
อืมโอ้ปานนั้นบ่
เออแตกแล้วว่าซั่นบ่เขาว่า
แต่ แต่ว่าลักษณะการฝันจังซี่แต่เก่าคิดว่าเลขสิได้มาอยู่
คิดว่าอยู่
โอ
โอ้สิได้สิได้เล้ขมาอยู่เนาะ
ครับครับครับ
อืม
แต่ว่าก็ต้องเบิ่งหลัง
โอ้ลัดลัดมานี่
อืมอืมอืม
โอเคครับ
เมื่อนั้นก็ขึ้นมา ค่ำมืดสิมืดและละ
ครับ
เราลงไปได้ว่า มันตายไว้แล้วว่าพวกไทยเป็ดไทยไล่นี่มันได้เลขอีดีมันคือบ่มาว่าซั่น
<laughs> เออ
เออ
ไปบอกขึ้นมาพอดี ยิบปล่อยเปิดกลางทางจอดจอดตา หยังล่ะ ตัวฝันดีฝันดีอยู่เนี่ยซั่น ให้เรียกตัวใดซั่นห้วย หนึ่งห้าศูนย์แล้วว่าซั่นเด้อ
อื
อืม
ม
ก็ถือกันตัวหนึ่งห้าศูนย์
อืม ออกหนึ่งหาซะ
มันออกตัวใดวะนี่
มันออกสิบห้าห้าสิบเอ็ดเด้
ออกสิบห้าห้าสิบเอ็ด
อ๋อครับเอาตัวหน้ามา
อืม
เออ
แต่ว่างวดนี้ก็สิจะมาตามกอกระแสอยู่
ก็ ก็ถืออยู่หันก็ถือ
อืม
อืมถือว่าถูกครับ
เออ
งวดมีงวดบางหนึงก็ถืออยู่หังบ่ได้ทุนโอ้ยหมายถึงว่ามีกำไรหน่อย
เจ็ดร้อย
อืม
สี่สิบ
ว่าหันว่าหันเอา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 เลขจากไสมาซื้อ
ห่วยเอาบัดคู่มอง
เต้
เออ
ว่าหันบ่ได้เลข
ว่าแต่ผู้ใดเว้า
เออ
อืมแต่ว่าเลข
เลขของเจ้าของบ่มี
ศูนย์ เลขศูนย์สามตัดถิ่นบ่ซื้อ
โอ
ออก้ซ้ำวันนี้ตัวตัดออก
โอ้ ย
โอ้ย มันช่วยเนาะว่าซั่นดอก
แต่ว่าเฮาก็มาเอามาแล้วหลังจากที่เอาเลขมาแล้วก็มาเสี่ยงก่อนแม่นบ่พ่อ
ก็บ่บ่ได้เสี่ยงนี่ธรรมดาเอาใส่
ว่า เอาเอามานี่ต้องเอามาฝันซะก่อนบ่ว่าเลขสิเข้าบ่เข้าจังซี่นะ
เออนั่นล่ะบ่ได้เสี่ยงได้หยังดอกบ่ว่า
บ่
นั่นดอก ถ้าบางมือ
คันเลขสิเข้าบ่เข้านี่มันฝันโลดบ่ได้เสี่ยงหยัง
บ่
อืม
กับนี่ล่ะกับกงไม้ใหญ่นี่แหละ
ครับผม
ไปคูดศีลล่ะไปคูดศีล
โอ้ไปกุศิลโอ
โอ
ไปคูดศีล้เด้ธูปบ่
กกไม้
้
เห็นธูปบ่นี่
ใหญ่หม้อง ที่เพิ่นว่าปู่ชีปะขาวอยู่หั่นน่ะบ่
โอ
บ่เห็นธูปเห็นเทียนบ่อยู่กก
้ โอ้มื้ออื่นนี่
ก็บ่ได้เข้า
ม่วงใหญ่
สิบ่ได้บ่
มื้อนี้ผมบ่ได้เข้า
บ่แต่โดนแล้วก็ได้แล้วว่า
อืมเห็นเห็นเห็นโอ้มีแต่เจ้านี่บ่ไปจุดอยู่หั่นอ๋อ
นั่นล่ะบ่ บ่มีผู้อื่นดอกบ่มีผู้รู้นำดอก
บ่บ่
อื
อืม
ม
แต่สิจำก็บ่รู้อยู่หั่นน่ะ
อา
อืมๆ
ครับครับ
ครับ
อัน เพิ่นก็บอกไปไปกราบไปไหว้อยู่หั่นล่ะใต้ธูปใต้เทียนวันศีลวัน คนก็สิว่าบักเอ้าบักอันนี้ไปจุดธูปหยัง
จะ
ต้นม่วงโพดคนสิว่าอยู่นี่เนาะ
ครับ
จุดธูปขันห้าขันแปดเที่ยแต่หั่น
ครับผม
เออ
เอา แต่จังไดก็เดี๋ยวงวดสิมานี่ก็
อา
เออ
เดี๋ยวจะมาหาอีก
สิจ้อมื้อสิมาหาอยู่ดิ
ครับ
จังว่า
มามามา
เพราะว่าว่าอีพ่อสิฝันหยังก็
อืม
ครับ
สิมา
จังว่า
อ่ารบกวนแนวทางจักหน่อยอยู่ อืมแต่ว่าสิถูกบ่ถูกก็บ่ได้ว่ากันดอกกันหม้องนี้ก็ได้เพราะว่าเรา
เออ มันก็ฝันเนาะ
หาแนวทาง
เฮา เฮาฝันไปเป็นตีเสด็จมัน
ครับผมแต่ว่าคาเทียมันมาถูกใจเลขเจ้าของนะ
มันก็ จักสิถือบ่ได้เออ นั่นล่ะเออ แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ได้ดอกเลขบ่ทันได้
ครับผม ยังบ่ได้เนาะ
อืม
เอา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 ขอบคุณอีพ่อค่ำหลายๆครับเดี๋ยวจังไดก็เดี๋ยว
ครับ
ใกล้มื้อเลขออกผมสิมาติดตามอีพ่อค่ำอีกเที่ยหนึงนะครับพ่อพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี ก็อดใจรอนะครับใกล้มื้อใกล้เว้นพุ่นละนาสิหลังวันศีลก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ด
เมื่อ เมื่อก่อนก็อาจารย์ธามานมาบ่ฝันบ่
ครับ
ว่าซั่นโอ้ยบ่ทันฝันเด้อว่าซั่นเนาะ
อืมครับผม
เรามากินก๋วยเตี๋ยวอยู่หั่นกับแฟนเพิ่น
อืมอืมครับผมครับอาจารย์สามารถ Channel บ่
อ่า
อ่ะจังไดก็ขอบคุณที่พอได้หลาย
อืม
สำหรับ
มงคลโชคแปดเก้า จะได้ติดตาม พ่อค้ำคนนี้ ต่อไปนะครับ ก็รอชมนะครับ ถ้าเพิ่นฝัน ผมจะนำเสนอทันทีเลยครับ คลิปนี้ขอขอบคุณมากครับ